ยังไง
ได้ครับ
กองหน้าเหรอกองหน้ากองหลัง
ค คนไหนชุบคนไหนถือไม้อะไรเงี้ยจุกโอเคปะ
ชี้นำชี้นำเลยครับชี้นำเลยครับ
ลุงเดนี่เนี่ยตัวอีโมเก็บตัวชุบอ่ะ
เอ้ยเออ
เราได้รู้นะ
ดูเป็นคนใจเย็นเนาะ
ลุงเดย์เออตัวที่แบบว่า
ดูเป็นคนที่แบบมีความคิดมีความแบบ
อืม
ใจเย็นนิดนึง
ไอแลนด์นี่เนี่ยตัวตัวตัวหลังบ้านเพราะว่าพอไฟพอไฟปุ๊บไม่หยุด
ตัวคุมไฟปืนคุมไฟปะปืนคุมไฟปืนคุม
โอ้ย
ใช่ใช่
ไฟปะ
บ่ใช่ครับผมตัวหลังบ้านชุบแล้วก็ไล่ที่เคยชุบเล่นกับเพื่อน
ไอแลนด์เนี่ยใช่ น่าเห็นไหมมองไม่ผิดลุงเดย์เนี่ยตัวอีโมหลังบ้านตัว
เห็นไหมมองขาดมองขาดมองขาด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เก็บตัวชุบ
ผมยืนยืนดูครับยืนดูเพื่อนครับ
ใช่ไหมลุงเดย์ อ้าวอยู่ดูเพื่อนในตอนไฟลุงดูเพื่อนไม่ได้นะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอเป็นหน้ากากก่อน
เฮีย เฮียต้องเฮียต้องเอ่อทิ้งทิ้งหน้ากากอันเก่าก่อนนะครับแล้วก็ซื้ออันใหม่
โอเคครับ ขอบคุณครับ เราเป็นหมีเมืองหนาวดีกว่า โอ้โหโห แบบอยากซื้อหมวกล็อกสตาร์เอ้ยไม่ใช่ซื้อหมวกดาวหมวกดาวหมวกดาว
เฮียจะครับแล้วครับ
ดาวเดี๋ยวครับเอง เดี๋ยวขับให้เองนั่งอ่ะเองรอ
โอ้โหขอบคุณครับ บุญตูดนั่นเองนั่งเอาผัด ปกตินั่งแต่พวกแบบรถโล่อะ
ปกติพี่นั่งเนี่ยพวกกระป๋ออะรู้จักกระป๋อปะ
ใช่แล้วครับรถรถรถเครื่องทรงเคงยังสิเหรอ
รถกระป๋อ กระป๋อที่เป็นเอ่อเว็บร้อยปาดเบาะ
ไอหมอบอครับ
ไอ้เรื่องเก่งอะ
รออะไรครับ
โอ้โห
อุ้ย สองอันเลยเหรอครับขอบคุณนะครับพี่จุดนะครับไม่ได้เห็นนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ให้รถไฟไม่เจอกันอีกแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
เฮียได้ครับครับร้านที่จอด
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะ ขอบคุณนะครับ อันนี้คือเสื้อผ้าใช่ไหม เดี๋ยวนะ
หิวข้าวหรือเปล่านะ
เซ็งมากเลยเขาไม่มีเขาไม่มีที่ save ชุดที่นี่ให้เราอะ
วางนี่
โอ้ยขอบคุณนะครับ
นี่
ขอบคุณนะครับ
ไม่ตีกันหรอกไอ้ตามันแค่แบบขู่อ่ะ ขู่ให้กลัว ขู่ให้หมูกลัวเอ้ยไม่ใช่หมูสู้มีด
แบบเนื้อไอ้นี่เหรอแบบหมูยังไหวอยู่นะแบบยังดิ้นอยู่นะ
ใช่ใช่ ขู่ให้หมูสู้อ่ะ
ขอบคุณนะครับผมสำหรับหัวใจสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบทุกช่อเลยนะครับขอบคุณนะครับ ฝาก ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้หู หมวกอยู่ไหนครับหมวกครับหมวก
หมวกอยู่ข้างๆครับ
โอเค อุ้ย ขอใส่แว่นหน่อยนะครับผม อืม อาจจะใกล้ไปนิดนึงนะครับผม เออเนี่ย โอเค รับทราบ อุ้ยขอบคุณนะครับรถไฟนะครับผมไม่เห็นว่าใครส่งให้ขอบคุณนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณนะครับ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  เอ เอ เราแต่งไม่ได้เหรอ ปึ๊บเมา ขอบคุณนะครับ ลิงก์ donate ทำไม่เป็นเลยครับผมทำยังไง เมื่อกี้เราเปลี่ยนตรงไหนตรงนี้เหรอ เอ๊ะ อ๋อนี่ไง อุ้ยขอบคุณนะครับ รถไฟหนึ่งอันนะครับผม ไม่เจออีกแล้วขอบคุณนะครับไปไหนอีกแล้ว <laughs> ทำไมเราไม่ค่อยเจอคือเขาขึ้นแป๊บเดียวเหรอครับขอบคุณนะครับพี่ พี่ที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับคุณพี่จ้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ทุกอันเลยนะครับขอบคุณนะครับ โอเค มาแล้วเมื่อกี้หาร้านไม่เจอ ครับ
บอสเอาด้วย
<laughs>
ไปที่ผมบอสบอส
อ๋อ โอเคครับ นี่เขาหยุดกันหมดเลยเหรอครับวันนี้วันหยุดเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้เขาหยุดกันหมดเลยเหรอหรือว่าไปซ้อมอะไรกันใช่ไหม
ใช่ทุกวันอังคารครับ
อ๋อเขาน่าจะหยุด
เฉพาะเฉพาะ SMD นะครับ
อ้าวแต่แก๊งอื่นก็หยุดด้วยนี่ใช่ไหม
ก็รู้ครับแกงเอื้อนกากีนั่งผมก็ยังเห็นแบบได้เยอะอยู่นะ กากีนั่ง พวกแล่นแดงอะ แล่นอื่นก็เยอะ
อืมโอเคเดี๋ยวซ้อมกัน
แต่ แต่ว่าหลังสามทุ่มอะน่าจะ
แล้ว
น่าจะบ่ค่อยอยู่แล้วครับ
ถ้าพี่หาเน็กไทใหม่ได้ไหมเน็กไทที่แบบลายสก๊อตมีไหม
ยังอะ ไล่สกอตเหรอ ไอจะแต่งเป็นแบบบอแบบเด็กแบบอันนี้บอแบบ แต่งตัวบ่เรียบร้อยอะผมพาแต่งมาบอแต่ผมใส่สูทบ่ได้นะ
อ้าวเขาห้ามใส่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อคือใส่ตัวตามมีเรื่องเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ดีแล้วครับดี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 มันจะได้แบบแยกออกเนาะ เพราะแก๊งกำลังมีเรื่องด้วยเลย โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะ
แล้วแล้วพี่จุกครับ
เอ้า
ผมบ่อยากแทรกข้างหลังดอกไอ้แต่มันจำเป็น
สิงโตสิงโตไหนครับ อุ้ยขอบคุณนะครับผม เสียงเมื่อกี้เหรอครับขอบคุณนะครับพี่จุดนะครับผมลูกแมวอีลอน
เมื่อสองเลยเหรอครับไอ้
ลูกแมวอีลอนด้วยนะครับผมแล้วก็รถไฟนะครับหนึ่งอันสองอันนะครับสามอันพี่ปูนะครับแล้วก็พี่เป้นะครับอุ้ย พี่ปูนะครับผมขอบคุณนะครับพี่ปูนะครับผม ขอบคุณนะครับจุดไม่อยู่เหรอ
บ่อยู่ครับ
อ้าว แล้วบ้านเราใช้ได้อยู่ไหม
บ้านหัวใจใส่ได้อยู่ครับ บอกคนมี การ์ดมั้ง
อ๋อแล้วแล้วเขาขายอยู่ไหมบ้านมีใครขายไหมต้องเรียกยูเมะมาเหรอ
ใช่ครับต้องน่าจะเรียกเจ้าของบ้านมาเท่านั้น
เขาซื้อเหมาหมดเลยใช่ปะ
ให้เหลือ
ใช่ไหม
บ่หมดนะเหลือบ้าน เอส เอ็ม ดี
พวกพี่เกตอะพวกพี่เกตอยู่ไหมขอว่าพี่เกตได้ไหม
เห็นนะพี่ต้องไปคุยกันเอาอะ
เอ้ยได้นี่เหรอเขาบ้านหลังนี้ปะ
ครับ ใช่บ่รู้อ่ะ
เอ้ยของพวกพี่เกตหลังไหนหลังหลังไหน
อาจจะ นี่ทางขวามือเขานี่
ไหนหลังไหนน้อง
นี่ครับ
อุ้ยขอบคุณนะครับพี่ที่ส่งของเข้ามาให้นะครับคุณจริงนะครับผมมากๆนะครับผมไม่ได้เห็นใครผมขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษจริงครับขอโทษจริงนะครับขอโทษนะครับ กลับบ้านด้วยนะครับผมพูดการติดตามมากนะครับไหนไหน
นั่นนะครับ
นี่เหรอหลังนี่เหรอ
อันนั้นใช่ครับ ว่าผมเคยเห็น เขามาอยู่
อืม ก็คือเราคุยถ้าถ้าขอได้คือเราเป็นเจ้าของได้ใช่ไหม
ใช่ครับแบบเขาเทรดให้
อ๋อ เพลงดังจัง อ๋อ
บอใช่ครับบ้านส่วนตัว
มีมีของใครบ้างนะมีของใครบ้างนะตรงนี้
ตรงนี้มีของผมฮิโรชิของพวกของพี่ตอดอะ ของฮิโรชิของอันนี้มอสเก็ตเอ้ยของเฮียเกต
อือหือได้ดีนะน้อง
ครับโทษทีแล้วก็ของฮิโรชิตรงนั้นของตำรวจมั้งครับอีกสองหลัง
อ๋อ โอเค วันนี้เขาก็หยุดหยุดกันกี่วันนะปกติที่นี่
อยู่กันกี่วันเหรอหมายถึง
หยุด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 
อาทิตย์ละวันอังคารวันเดียวเลยครับ
อ๋อแล้วจูเป็นอะไรล่ะ จูเป็นอะไรล่ะจูมานี่ดิจูเป็นอะไรเนี่ย ฮะเป็นอะไรอยู่คนเดียวนะฮะ
อะไรนะ
เป็นอะไรนี่
ไอ้นี่อยู่ ดูไอ้คนนี้อยู่
สอนเหรอ
อะไรนะ
ดูอะไร
มีอาการนิดหน่อย
ดูอะไรดูคนอะไร
ดูข้างนอก
อะไรวะ
อะไรนะ
แล้วมือทำไม
ดูแอปข้างนอกไม่ได้เมอกูไปห้องน้ำมาเมื่อกี้
โอเค
ให้คนเราได้เยี่ยวได้ฉี่มึงดิ
ไปนี่ไปไปไปใส่ฮู้ดไปถูกไหม
โอ
ใส่ชุดนอกใส่เกราะอะไรเงี้ยไป
้ มึงจะใส่เหรอกูไม่ใส่นะเกาะ
เออแต่ใส่ชุดธรรมดาก็ได้มีเรื่องค่อยใส่ชุดอะ
อ๋อไม่ได้ใส่เกาะเหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ชุดธรรมดาแหละ
อ้าวแต่เป็นแต่จะเล่นแอลหรอปนะ
เออว่ะ ต้องเตรียมอะไรไหม
airdrop แล้วครับ
ต้องเตรียมไหมเออไม่เล่นนี่เขาไม่เล่นจุกเขาไม่เล่นวันเนี้ย
เข้าไปเล่นก็ได้นะคำคำอ่ะ
ขำๆก็ได้ครับ
มันได้ครับโอเคเล่นเท่าที่มีนะ
อืม เฮ้ย airdrop airdrop เรียกรวมเลย
เล่นเท่าที่มีก็ได้ครับ
ใช่ครับเอ้ยพี่เปาอยู่ไหนครับสวัสดีครับ อ๋อมันจะมีคนอยากเล่น ต้องเล่นแล้วป้าเฮ้าอ่ะแค่นั้นแค่นั้นคำคำมะ ใช่ครับ
ของขวัญเหรอครับมีอยู่นะครับผมแต่ว่าอยู่ไม่ ไม่ขึ้นเหรอครับขึ้นไหมครับ
ถ้าบ่ไหวก็ไปเล่นลูก airdrop หาคนนะครับ
อันเนี้ยครับอันนี้อันนี้ใช่ไหมครับใช่นี่ไหมครับเนี่ย
น่าจะไหวอันนั้นนะ
อ้าวไม่ใช่อันนี้ไหมครับ เนี่ยอันเนี้ย อันนี้ใช่ไหมครับใช่นี่ไหมครับ
พี่เป่าผมพา
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
คนมาหาครับ
คิดเสร็จครับ
ใคร
ผมพาคนมาหาครับ
ไม่ใช่เหรอ
เอาต่อสวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับน้องเดชสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป่าสวัสดีครับ ผมพาคนมาหาครับพี่ชาย
หืม ใครอะ
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับขอบคุณครับลุงเดช
โอ้ย
ผมครับ
เจอเจอตอนพอดีครับเจอตอนพอดีครับ
ไป เอาแล้ว หลังสูตรมันเป็นอะไรอะครับ
ไม่นับแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ครับ
น่าจะเป็น อ่าเส้นทางใหม่อะ
เส้นทางใหม่เหรอ
ฝากเดี๋ยวฝากตัวด้วยครับพี่
ฝากเนื้อฝากตัวอะไรครับเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วครับ
อ่าฝากที่นี่ครับพี่พี่อยู่มาก่อนนะ
เออไม่เกี่ยวเลยครับ
พี่เป็นผู้ใหญ่ด้วยครับ
แจ็คก็อยู่มาตลอดไม่ใช่ครับอยู่ในประเทศมาตลอดครับ นี่กลับมาอยู่ที่เดียวกันแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับมาพร้อมกับใครครับวันนี้
นี่ครับอยู่ในรถครับพี่เหม่ออีกแล้วครับอุ้ยขอบคุณนะครับผม
ไอ้จุก
ไม่เมื่อครับไม่เมื่อครับเปิดกำลังเปิด
พี่ส่ง
ทุเรศไอ้
ตัวได้เท่
อะไรครับเนี่ย
เหี้ย
กำลังเปิดตัวได้เท่
คอ
ไหน
ไม่ไม่พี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 ่อย่าอย่าไอ้จุไอ้
กี้ให้นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 นะครับ
พี่พูดเดี๋ยวเอ้ยพี่พี่ไอ้ react ก่อน react ใหม่
อ่า
เขาเคยไปแล้วนะรู้สึกเขาเคยไปแล้วนะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ไม่ให้มึงก่อนแล้วว่าเอ้ยแบบเอ้ยหนักกว่าเดิมไหม
เดี๋ยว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  เออ
ปุ๊บ
สามสองเอาเอาเอาเลย ไอ้แจ็คมาใครครับ
อ๋อนี่ครับมาจุกครับ
ผมไหมครับผมมาผมครับ
โอ้ย เฮีย มาได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องตก
เฮียเหรอเฮียเหรอตกใจพอยังวาย
เดี๋ยวเราขอลองเล่นในดอปนะวันนี้อาจไม่มีคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่น
ได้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 
ได้ได้ครับวันนี้มันหยุดเออบอกลืมบอกน้องๆอยู่ทุกวันอังคารแต่ก็มีมีคนอยู่ครับ
อืม
มีอดอปห้าห้าได้ของเยอะ มีเกาะกันยังครับไม่ไม่น่าไม่น่ามีเลขอะไรครับ
อ๋อ มีมีครับมีครับมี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 
เกาะมีกี่ตัว
มีน้องให้มาครับน้องน้องเปียกกับน้องตั้มให้มา
อ๋อ เอ ดีครับมีไหม
พี่พี่มีเกาะเกินอ่ะฝาก
มีสี่อันครับมีสี่อัน
ฝากเกาะฝากเกาะ
แต่อันหนึ่งที่ไม่น่ามี เงินเลขอะไรครับ
อะไรนะครับ
เงินครับเอาไว้ใช้ชีวิตครับคุณแจ็ค
อุ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
แจ็คแจ็คเกาะเกาะมีกี่ตัวครับแจ็ค
เออเอาไว้เอาไว้สัก เอ็มหนึ่งไว้ติดตัวครับเอ็มเดียว
ให้จุกเลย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 ครับ
อ่า
ไอ้โจไม่เอาหรอกไอ้เฮียน่ะ
ผมเป็นผมเป็นผมเป็นครับสองสี่หกศูนย์
โอ้โหห่วย
อันนี้ครับ
เป็นเป็นเป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยให้ผิดไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เดี๋ยวอ่า
เฮ้ยสองสี่หกศูนย์นะสองสี่หกศูนย์ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่
จุกหรือว่าได้อะไร
เออ
สิบล้าน
อะไรเอาเลยเอาเลย
สิบล้าน
พี่อย่าปฏิเสธของพี่อย่าปฏิเสธ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับอันนั้นเงินค่าตัวครับเอา
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
อันนี้อันนี้คือสาสาสาระไอ้เกาะเกาะเกาะพี่เกิน
เก้า เอ็มพอนะเก้าเอ็ม พอ สองหกหกแปดครับ เก้าเอ็ม ครับ เก้า เอ็ม สองหกหกแปด
เอาไปเลยครับเอาคืนไปเลยครับเอาคืนไปเลย
เกาะเกาะเต็มเนี่ย จะจะ จะเรียกอะไรครับจะอะไรครับ
ครับ อุ้ยขอบคุณนะครับสองคันนะครับพี่ต้น
จะอะไรครับ
เลขเอ่อหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับอุ้ยใครให้เงินนะไม่เอาครับไม่เอา
จุกเลขอะไรครับจุก ผมเออเอาไว้ติดตัวครับ
เออเออเออ
สองสี่หกศูนย์ครับสองสี่หกศูนย์เอาเอาผมเอาเอานะไม่ต้อง
เกาะเกาะดำเกาะเกาะเกาะใหญ่
เอามีมี
ถามผมเลย
ขายกี่ตัว
มีมีแล้วครับมีแล้วครับพี่เอา
ผมตอบตกลงโดยไม่ต้องมี
เต็มเลยเหรอเต็มเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ครับ
คำตอบอ่ะ
นี่นี่นี่เอาไว้แบบ
วิ
ใช้อะไร
ไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่ไอไม่เกาะเต็ม
ขอบคุณนะครับ
แต่ค่าเงิน
เกาะเต็ม
พี่
มันมันแพง
ร้อยแปดสิบห้า
ต้นกระบอง
นะครับ
ตัววะ
เพชรนะครับพี่รถไฟสองสองอันแล้ว
เออ
เฮ้ยจุงไปไหนมันไปฝากเลยมันปล้นไม่ได้มันไปฝากทำไมอ่ะ
ไม่เจออีกแล้วนะครับไป ขอบคุณนะครับ ผมใจแดงด้วยนะครับ
มันไวไงมันไวไง
โอ้โห
มันไวไง
ปลอดภัยไว้ก่อนไงครับ
อืมมันไว
เอ้าไปไหนแล้วครับ
แล้วจุก
มันไวไง
แต่
เขาไปไหนแล้วครับ
โน่นไปฝากเงินนู่นนู่นนู่น
ไม่ฝากเงินครับไม่ฝากเงิน
เออผมถามหน่อยดิ
อืม
ตั้งแต่แจ็คอยู่กับจุกมาแบบ เขาบอกว่าเขาไม่เคยแบบมีเขามีบวกห้าไม้บวกห้าตลอดเลยตั้งแต่เล่นอ่ะ
อ่ะใช่ครับถ้า
เล่น FiveM
ถ้าอยู่กับผมก็มีแค่นั้นแหละครับเพราะว่าผมโดนอันนี้ไปก่อนไง
ไม่ไม่ก่อนโดนอีกครับก่อนโดนอีกอ่ะแรกๆก็ยังมีไม้บวกห้า
อ๋อเอ้ยตอนนั้นมันยังมันยังมันก็ยังโอเคไงแต่ตอนที่ผมอยู่มันก็เขาก็มันไอจุกมันไม่ค่อยได้เล่นอะไรมันเล่นแค่ไม้อย่างเดียวไม่ค่อยได้ไปบวกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแผนหลังๆมาเงี้ยก็อาจจะต้องบวกผมไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ตาสวัสดีครับ
ไอ้โจได้ว่าแหละสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดี
ไม่ได้เลยเลยครับพี่เพราะว่าเป่า
พี่เปาพี่ตาพี่แจ็คพี่จุกสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
หมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมพาคนไหนมาไหมพาคนไหนมาแนะนำพี่
ใครใครใคร
โอ้คนเก่าไป
ขอบคุณนะครับ
ตัวสายเล่นตัวเนี้ย เดี๋ยวก็ไปโอ้
อุ้ย
ใครอ่ะใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงไม่เห็นคนจริงเหรอไอ้โล้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเลือนปะเนี่ย
ผมมานี่ได้ไงอ่ะอุ้ยเอ้า
โทษโทษทีครับเฮียรถรถผมเขามา
เอามานี่หมดเลยเอ้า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 
ครับ ผมตกแป๊บครับเฮีย
เอ้า
โอ้ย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 
อุ้ยขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกชิ้นเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ โอเคน่าจะมีปัญหาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราแยกมาอยู่กัน สวัสดีครับขอบคุณนะครับผม โอ้น่าจะเป็นในนี่ครับคนมากวนครับน่าจะแบบคนมาปั่น น่าโดนในนี่ครับโดนแกล้งใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับเพราะอิจฉามันเยอะ
โอเคครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเขา
เราก็ต้อง
<laughs> ใช่ต้องใช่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 
รับเรียนรู้ไปกับมัน
ตอนตอนแรกนึกว่าบั๊กใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ครับอันนี้ใช่ไหมก็คือ
เออใช่ครับตอนแรกนึกว่าแต่บางมันชน
โอ้โห ก็บอกแล้วอย่านี่เกินครับผมบอกแล้วว่าอย่าว่าอย่าดังเกิน
ครับ
<laughs> อย่าดังเกินบอกจริงไปแล้วว่าอย่าดังเกินหัวเราะดังวันนี้นี่ไง
อ่าใช่ครับใช่มันก็อย่างนี้ยครับ
เอานะครับตู้ต่อไปเดิน
ครับแต่ดีใจนะดีใจครับที่แบบเออได้ได้ใจเข้ามาอยู่ขอบคุณครับขอบคุณจริง
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนกันที่ให้เข้าไปอยู่ด้วย
ๆครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราเขาแก้ข้างหลังก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาเดินกลับไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแคสใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับผม
ที่นี่เขามี boost แบบ boost เอ พี เอส ไหมครับแบบปรับภาพให้ต่ำแบบ auto เป็นระบบเงี้ย
พูด เอฟ พี เอส เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห จะถามอย่างนี้นะตอนไม่รู้เลย
เออ
ผมผมยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงอะไรยังไงอ่ะผมเล่นเป็นอย่างเดียวครับ
เห็นแบบเขานิยมใช้ไงครับนึกว่าแบบเผื่อเผื่อกดแล้วแบบจะดีขึ้นเนี่ยไม่แหลกไม่เหลกอะไรเงี้ย
นะผมก็อยากลองทำเหมือนกันแต่ว่าผมทำไม่เป็น
อืม
แต่เขาห้ามใช้ ซี เอ็ม ดี ทุกอย่างเลย
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือการโปรด้วยแล้วก็ห้ามใช้ด้วยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค โหไม่เลิกด้วยโอ้โห
ก็ลบลบอยู่มั้งครับ เออเมื่อกี้ก่อนออกมาไอ้หลุยด่าโปรอยู่เนี่ย ด่าโปรว่าโปรกระจอกโปรห้าสิบบาท ยินด่าไอ้ตรงรถ
เอ้ยหัวหน้าหัวหน้าแคนของพวกโปรเขาก็ไม่ได้มามาป่วนแล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออแต่พวกนี้เขาก็ยังแบบอ๋อไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าใช่ตีเดียวกันเนาะน่าเป็นตีแบบตีอื่น
ไม่ไม่ตีอื่นครับ
อ๋อตีแบบอันนั้นเลยตรงตัวเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคหายแล้วปะ เฮ้ยเฮ้ยยังหายยัง
หายแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับหายแล้วครับ
หายแล้วโอเคไป โหปั่นกันได้ทุกวันเนี่ยมาทุกวันไหมพวกนี้
ผมมาทุกวันครับผมมาทุกวัน
อ๋อ
แต่มันจะมีวันนี้วันหยุดน้องๆมันครับ
เติมไฟสักหน่อยมา
อ๋อ